Howto ใช้ AI เปลี่ยนเสียงเราให้กลายเป็นเสียงนักร้องกันเถอะ ด้วย AI Cover
หากใครได้ใช้ TikTok เนี่ยก็จะเริ่มเห็นว่ามีการจากเสียงเราให้กลายเป็นเสียงนักร้องนะครับ โดยหลักๆเนี่ยเราจะใช้พวก AI cover ครับในการทำนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปใช้ในการทำ AI เสียงเว็บนั้นก็คือ musicfy.lol นั่นเองนะครับ โดยหลักๆเนี่ยเว็บนี้เนี่ยเราสามารถที่จะ select audio file จากที่ไฟล์เสียงของเราที่เป็น MP3 เนี่ยใส่เข้าไปได้เลยนะครับ ขอย้ำว่าเป็นไฟล์เสียงนะ ไฟล์ดนตรีไม่ได้นะครับ หรือจะ start record หน้าเว็บไซต์อย่างนี้เลยก็ได้นะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราลองมาล็อกอินกันก่อนนะครับ ถ้าเข้ามาครั้งแรกก็ล็อกอินโดยใช้บัญชี Google เราได้เราล็อกอินมาแล้วนะครับ ผมแนะนำว่าเราเลือก Artist เสียงของเรากันก่อนนะครับ โอเค ผมขอเลือกไปที่นีน่าแล้วนะครับ เป็นเสียงผู้หญิงนะครับ ตรงนี้มีขั้นตอนนิดนึงก่อนที่จะอัดนะครับ ก็คือถ้าผมผู้ชายเนาะ ผมจะอัดเป็นเสียงผู้หญิงเนี่ย แปลงเป็นเสียงผู้หญิงเนี่ย ผมจะต้องเซต pitching เนี่ยให้เป็น 12 แต่ถ้าเป็นผู้หญิงเสียงผู้หญิงแล้วต้องการเป็นเสียงผู้ชายเซต pitching ติดลบนะครับ โอเค งั้นเรามาอัดเสียงกันดีกว่า ก็กด allow นะครับ
ตรงนี้หลังจากที่เราอัดเสียงจนเสร็จแล้วนะครับ
กดฟังเสียงเราได้นะครับ ก็กดฟังได้เลย
How to ใช้ AI เปลี่ยนเสียงเราให้กลายเป็นเสียงนักร้องกันเถอะ ด้วย AI
เราก็อย่างที่บอกเราเซตนีน่านะครับ แล้วก็เซต pitching ไป 12 เนาะ เสร็จแล้วเราก็กดคำสั่ง remix ได้เลย ตรงนี้ก็รอเวลานิดนึงนะครับ ตามในส่วนของ AI เขาจะทำหน้าที่ในการแปลงเสียง เราก็จะได้เสียงของเรามาแบบนี้แล้ว
How to ใช้ AI เปลี่ยนเสียงเราให้กลายเป็นเสียงนักร้องกันเถอะ ด้วย AI Cover
ว้าว ผมชอบมากเลยอ่ะ เสียงแบบเสียงผู้หญิงมากๆเลยนะครับ ถ้าโอเคแล้วกดลูกศรชี้ลงนะครับ เพื่อเซฟไฟล์เสียงเราได้เลย อันนี้นะครับเราก็สามารถที่จะเอาคลิปของเราเนี่ยไปใช้ในการถ่ายทำหรือใช้ในการเรียนการสอนต่อไปได้แล้วนะครับ โอเค ถ้าถูกใจคลิปนี้นะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามช่องนี้กันไว้นะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ